さんにん一緒でよかったよね。
สนุกมากค่ะเซอร์ไพรส์หลายตอนมากแล้วก็แบบซึ้งมากว่าพลาดไม่ได้ต้องได้ดูสักครั้งในชีวิต
เป็นหนังรักของปีนี้ที่ปริมาณน้ำตาไหลแบบหมดเนื้อหมดตัวมากค่ะ คือจะบอกว่าหนังดีบทดีนักแสดงดีภาพสวย
さんにん一緒でよかったよね。
ก็ตกใจตอนแรกดู teaser แล้วคิดว่าเป็นแบบนี้แบบนี้หรือเปล่าแต่ว่ามันมีฉากที่มันเศร้ามาเยอะมากเลยมาลงร้องไห้ด้วย แต่ว่ามันสุดท้ายก็มีความอบอุ่นด้วย
ค่ะเรียกได้ว่าเป็นหนังรักที่แตกต่างจากที่เราเคยดูแล้วก็เรียกได้ว่าจินตนาการไม่ถึงแล้วกันเนาะแล้วก็คาดไม่ถึงมากๆเลยค่ะ
何してんの？
ประทับใจตัวละครทุกตัวเลยค่ะแบบสาวๆทุกคนน่ารักมากดูไปก็แบบลุ้นลุ้นไปแล้วก็เดาเดาทางไม่ได้เลย
เกินความคาดหมายไว้มากๆค่ะเออจริงๆก็สนุกมากๆแล้วก็ประทับใจมากๆค่ะ
ผมบอกได้เลยว่าเสียงดีมากสะกดยันตอนจบของหนังและเอาทิชชู่มาด้วยเพราะคุณต้องได้ใช้แน่นอน
ずっとこうしたかった。
คือถ้า monster ดีแบบไหนมาเรื่องนี้ก็ไม่ได้ต่างกันครับผมว่าเรื่องเรื่องนี้แบบเป็นหนังที่มันลึกซึ้งกว่าที่คิด
สนุกมากค่ะหนูร้องไห้ด้วย
見つけたよ。私が一番会いたい人。
เปิดมาแบบเป็นหนังที่สดใสนะคะแต่ว่าใกล้จบนี่คือน้ำตาไหลไม่หยุดเลยค่ะวันนี้
เป็นเรื่องที่แบบว่าอบอุ่นหัวใจมากแต่ว่ามันมีเซอร์ไพรส์นะทุกคนทุกคนต้องมาดู
ชอบฉากสุดท้ายน้ำตาจะไหลก็อยากให้ทุกคนมาดูเรื่องนี้จะได้รู้สึกเหมือนกับเรา
อยากชวนทุกคนนะคะมาดูหนังรักดีๆเรื่องนี้ด้วยกันนะคะ UNREACHABLE ให้รักปรากฏตัว สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ค่ะ
UNREACHABLE ให้รักปรากฏตัววันนี้ในโรงภาพยนตร์